สบายดีพี่น้องสบายดี ข้อยคือมาคิดอยากนำหมากพร้าวอ่อนแท้เด้พี่น้อง มาลุ้นนำข้อยเด้อข้อยสิแม่นได้บ่พี่น้อง ต้นหมากพร้าวก็สูงกระดอกกระเดี้ยพี่น้องเอ้ย ใครแต่มันบ่ล้มพี่น้องเอ้ยมื้อนี้หั้น สูงกระดอกกระเดี้ยเหลื่อมตากะปานนี้พี่น้องเอ้ยแม่นก็สิได้บ่ หยาบกระดอกกระเดี้ยหมากพร้าวก็ได้ ตกลงมาทอดตกลงมาทอด อยากแฮงเลยได้นี่ โอ้ยเนาะแน่ ได้แล้วพี่น้องได้แล้วข้อยได้กินหมากพร้าวแล้วบัดนี้ ดีใจดีใจ เย้ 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 มาผ่าพี่น้องมาผ่าบัดนี้ หมากพร้าวอ่อนพี่น้องเอ้ยหมากพร้าวอ่อน ผ่าก็บักใหญ่บักเตเด้พี่น้องเอ้ย แล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินนำข่อยเด้อพี่น้องเด้อว้าย
อร่อยอร่อย
น้ำเต็มเลยพี่น้องเอ้ยน้ำเต็มเลย
หวานเย็นชื่นใจพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อพี่น้องโอ้ยไก่ก็ปานนี้เนาะไก่ก็ได้ไก่ก็อยากกินนำ โอ้ยเนาะไก่ แซ่บสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยแซ่บ หวานพร้อมพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อขอบใจเด้อพี่น้องเด้อที่เข้าชมเด้อขอบใจหลายๆเด้อ